สำหรับชุดคลัตช์ห้าสปริงเหมาะสำหรับรถลูกเล็กกว่านี้ไม่ควรใส่ครับกินกำลังใหญ่กว่านี้ควรไปครบหกสปริงนะจิโก
ขัดอะไร
คลัตช์เวฟห้าสปริง กำลังเซตอยู่ คลัตช์เราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ไม่เหมือนตรงไหนมาดูเนี่ย ของเราเดี๋ยวมันจะต้องมีแหวนไว้ ใส่แหวนกันสึกไปให้ด้วย ระยะสปริงเนี่ย เราก็จะเซตไป ตามค่าเคที่สมควรเลยนะครับเป็นสปริงตัวแต่งเลยเนี่ย เนี่ยอันนี้อันนี้เซตแล้ว นี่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  วัดเสร็จ test แล้วเป็นไง คือตัวนี้ข้อดีของมันเลยครับในเรื่องของลวดก็คือว่า มีความทนทานนะครับในเรื่องของการล้าแล้วก็ไม่กระด้างเนี่ย พวกนี้ detail พวกนี้จะมีลูกปืนไปให้เซตระยะไปให้แล้วนะครับ แล้วรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งในชุดคลัตช์เราที่ไม่เหมือนใครก็คือ ตัวชุดคลัตช์ผ้าคลัตช์นี่เป็นผ้าคลัตช์ตัวแข็งเลยครับ ใครได้ไปก็คือไม่ว่าใครซื้อไปในราคาที่คุณต้องจ่ายเนี่ยคือไม่ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าเป็นผ้าคลัตช์ ดำเนื้อนิ่มและแน่แน่ฟังดีๆ เป็นโครงอลลอยแท้เหมือนแผ่นคลัตช์แท้เลยนะ นี่เป็นคือแผ่นคลัตช์ตัวท็อปของเราเลยเนี่ย ก็จะแช่น้ำมันแล้วก็ประกอบเซตไปเรื่อยแบบนี้ สำหรับชุดคลัตช์ห้าสปริงเหมาะสำหรับรถลูกหกหกหกแปด เจ็ดสิบมิล อยู่ในย่านนี้เล็กกว่านี้ไม่ควรใส่ครับกินกำลังใหญ่กว่านี้ควรไปครบหกสปริงนะจิโกแต่ห้าสปริง เอช ทู บ้านเราเซตให้แบบนี้ ระยะ อุปกรณ์ ของแต่งซื้อไปควรจะใช้ได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยน ตามนี้นะจิโก